ลุมพินีงดต่อเนื่อง เสาร์ที่สามและก็สิบกรกฎาคมงดอีกสองนัด กำหนดจัดใหม่วันเสาร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับโดยรอประกาศสคบอีกครั้งถ้าจัดไม่ได้ก็เลื่อนออกไปอีก เมื่อกี้พูดถึงข่าวข่าวของลุมพินีไปแล้วนะครับมาดูอีกข่าวนี้ครับก่อนหน้านั้นก็ได้เพิ่มทางซอเอนะครับเป็นโปรโมเตอร์มีคนหนึ่งครับลุมพินีแต่งตั้งเปรมบุษราคัมวงษ์ลูกชายเสี่ยบรรจงเป็นโปรโมเตอร์คนใหม่สืบสานศึกแฟร์เท็กซ์แทนคุณพ่อโดยแนวทางการทำงานเปิดโอกาสให้นักมวยต่างจังหวัดได้มีสังเวียนชกจัดทั้งมวยชายและก็หญิงมีการถ่ายทอดสดไปยังต่างประเทศด้วยครับเมื่อกี้ฟังข่าวข่าวของเวทีในเมืองกรุงไปแล้วมาดูข่าวนี้ครับ บุรีรัมย์โมเดลนำมวยไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวศึกมวยไทยวิถีอีสานใต้จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับป๋าชุนเกียรติเพชรพีรพงศ์ธีรเดชพงศ์และก็เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีครับณัฐเดชวชิรัตนวงศ์จัดมวยดีถ่ายทอดสดทุกวันพฤหัสบดีวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์เริ่มปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับศึกเพชรยินดีเริ่มถ่ายทอดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สองทุ่มถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ครับวันศุกร์ที่ สามสิบ ศึกมวยมันวันศุกร์ครับเริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นถึง สองทุ่มเช่นกันครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู และก็วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรเริ่มเวลา สี่โมงสิบนาทีนะครับถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี วันอาทิตย์ หนึ่ง สิงหาคมศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์ช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นถึงเวลา สองทุ่มครับถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์ สามสิบสี่ ระยะเวลาการแข่งขันนะครับวางแผนไว้ สาม เดือนโดยจะเปิดให้มีคนเข้าชมภายในสนามได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสนามเฉพาะกิจเขตปกครองพิเศษนะครับโอ้โหฝั่งนี้นะถ้าจัดที่สนามช้างนะครับผมบอกเลยคนเข้าได้หลักพันนะครับแต่ว่าคงไม่ใช่เนาะก็นี่คือข่าวข่าวของมวยในวันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตเกี่ยวกับศึกต่างๆถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะจ๊ะ